สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่ผัดพริกแกงนะคะ พี่น้องผัดใส่บะเขือนี่แหละค่ะนะคะ วันนี้ผัดแบบสไตล์ไทยๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน่องติดสะโพกนะคะชิ้นหนึ่งค่ะ พี่น้องเย่าเอามาเลาะเอากระดูกออกเอาหนังออกนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือหนังที่ติดกับน่องนะคะ พี่น้อง แล้วก็จะมีมะเขือแกงค่ะ มะเขือพวงค่ะ ใบโหระพาค่ะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงไว้โรยนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าผัดแบบไทยๆนี่พริกแกงเผ็ดนี่ย่าเอาแบบสำเร็จรูปค่ะ เพราะว่าย่าตำเองบ่เป็นนะคะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราผัดพริกให้หอมกับน้ำมันก่อนค่ะ นี่ค่ะสบ่ใส่หลายเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าผัดให้เจ้านายค่ะ เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดกันนะคะ พี่น้องยาก็จะใส่แค่พอมีรสนะคะ แต่ว่าสีสันอาจจะไม่สวยเหมือนเราผัดกินเองนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากทำตามก็สามารถเพิ่มนะคะ เพิ่มพริกแกงได้ตามใจเราเลยค่ะ ใส่อีกจักหน่อยนึงจ้ะ เพราะว่าอาหารนะคะ อาหารที่เราทำลงไปค่ะ ที่เราเฮ็ดทุกชนิดทุกเมนูค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเป็นอาหารอีสานนี่ก็คือว่าเราเฮ็ดกินเองกับป้าๆน้องๆที่เฮ็ดงานด้วยกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารไทยนี่คือเฮ็ดให้เจ้าได้ค่ะ เราก็จะทำตามรสชาติปากของเขาก็คือไม่กินเผ็ดนะคะ บางอย่างสีสันบ่น่ากินหรอกค่ะพี่น้อง แต่เราจะเน้นรสชาติไว้ก่อนค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ พริกแกงนี่เขาซื้อมาหลายๆค่ะ พี่น้องสามารถเอาเขาช่องฟิตไว้ก็ได้นะคะ ที่เห็นขาวๆนี่คือมันแข็งนะคะ ฟิตไว้เราเก็บไว้อย่างดี มัดใส่ถุงอีกก็ได้ค่ะ เผื่อว่าให้กินตู้เย็นมันเข้าไปนะคะ มันจะทำให้เราเก็บได้นานค่ะ เพราะว่าพวกเราซื้อเป็นกิโลเลยเลยค่ะ ซื้อพริกแกงเพราะว่าไปซื้ออยู่ฝั่งธนค่ะ พี่น้องกว่าจะได้ไปแต่ละเทื่อก็ต้องรอวันหยุดที่ทางด่วน ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าทางด่วนนะคะ คนจะไปได้ก็เลยซื้อมาปีหนึ่งไปแค่เทื่อหนึ่งสองเทื่อสินะคะ พอเริ่มหอมใส่ไก่ลงไป ช่วงนี้บ่มั่นใจว่าเจ้าของเป็นอีหยังพี่น้องรู้สึกว่าเสียงเสียงหายแล้วก็ <laughs> มันเจ็บนะคะ เจ็บหน้าอกข้างซ้ายแป๊บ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 นะคะ เราก็เลยบ่มั่นใจว่าสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ทายารู้ใส่สยบของหนักพี่น้อง แล้วเก่งข้างซ้ายนำค่ะ พอทายาเขาก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นค่ะ นอนตะแคงได้นะคะ รวนไก่ให้สุกค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ ค่อยเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าถ้าไก่บ่สุกเติมอยู่สีบ่ได้มันจะข้าวค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ตามด้วยมะเขือพวง เพราะว่าอยู่นี่เขากินมะเขือพวงแบบค่อนข้างที่จะสุกค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้ไก่เข้าสุก พี่น้องจะว่าผัดเผ็ดหรือแกงเผ็ด <laughs> ผัดเผ็ดค่ะ แต่ว่าฉันชอบแบบว่าน้ำคลุกพริกเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ แบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้ไก่สุกก่อนค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ ใส่มะเขือแกงลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ช่วงที่ใส่มะเขือลงไปนี่ให้เฝ้าพัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมะเขือเขาสีดำค่ะ ให้มะเขือโดนความร้อนค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ สองด้านนะคะพี่น้อง พัดไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องบ่ต้องแปลกใจด้วยค่ะ ว่าเป็นอย่างเมนูแต่ละอย่างคือมีแต่ไก่ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินไก่เป็นหลักเลยค่ะนะคะ ไก่กินได้ทุกคาบเขาค่ะ แล้วให้กินให้เป็นเมนูหมูเพิ่นก็บ่กินนะคะพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นว่ามันเหนียวนะคะ มันเหนียวเวลานายผู้เฒ่าเรากินแล้วก็คายถิ่มเบ้อแล้วก็กินแต่น้ำมันค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ผัดมะเขือไปเรื่อยๆค่ะ เปิดไฟแรงๆเลยนะคะ พอมะเขือเริ่มสุกค่ะ หรี่ไฟกลางค่ะ แล้วก็เริ่มปรุงรสด้วยจ้า เดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำปลา เมนูนี้ให้ใส่เป็นน้ำปลาด้วยค่ะ อย่าใส่น้ำซีอิ๊วค่ะ บางคนชอบก็ใส่ก็ได้ด้วยค่ะ บางครั้งเยาก็ใส่อยู่ค่ะ แต่ว่าให้ใส่น้ำปลามันจะเข้ากันกว่าค่ะ อันนี้คือเสียงเรือเลยค่ะ อันนี้คือน้ำตาลใส่นิดนึงค่ะ บ้านเย้านี่ทางฟ้าจะติดสนามบิน ในคลองก็จะติดคลองสำโรง เพราะฉะนั้นเวลามีงานนะคะ ก็จะมีทั้งเรือทั้งเครื่องบินค่ะ พี่น้องดังสวนกันอยู่ส่วนซันส่วนทาง เอาละจ้า เดี๋ยวขอชิมรสหน่อยนึงค่ะ อืม พี่น้องสิเสื้ออีกบ่ค่ะพี่น้อง แซ่บเลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าแดงกับใบโหระพาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไก่ผัดพริกแกง ใส่มะเขือใส่ใบโหระพาหอมๆนะคะมาค่ะเดี๋ยวยาสตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งจ้า ละค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ไก่ผัดพริกแกงค่ะ ใส่โหระพาใส่มะเขือค่ะ พี่น้องนะคะรสชาติเป็นอาหารไทยเลยค่ะแซ่บมากๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เมนูนี้นะคะ พี่น้องเพิ่มไข่เจียวอีกจานหนึ่งเอาอยู่เลยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รสชาติออกหวานเค็มนิดๆนะคะ จะบ่แม่นว่าหวานหวานแบบเป็นขนมหวานหรือแกงเขียวหวานอย่างบ่แม่นเด้อค่ะ พี่น้องมันจะมีแค่รสปลาแรมปลาแรมว่า แต่ว่าจะมีเค็มมีนัวนะคะนี่ค่ะหอมใบโหระพาหอมใบมะกรูดค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่มะเขือแกงกับมะเขือพวงค่ะ ผู้ใดมีมะเขือพวงหลายๆก็ใส่ลงไปก็ได้แต่เย้ามีหน่อยเย้าก็เลยใส่ได้ซ้ำนี้นะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ อาจารย์เขามาค่ะ พี่น้องมาตักลาดเขาในกันค่ะ ไก่ผัดพริกแกงค่ะ พี่น้องใส่โหระพาโอ้ยหอมหวนๆเลยค่ะ